กลับมาสู่สนามกับสุภาพบุรุษบอยแบนด์กันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่กับน้องๆทั้ง 8 คนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับสัปดาห์นี้เห็นบอกว่าต้องไปทดสอบความกล้าหาญ
ใช่ครับ
น่ากลัวมากครับ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากครับ
เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนไหม
เคยให้เลือกได้อย่าทำครับ
ให้เลือกได้อย่า
ให้เลือกได้
แต่ก็ยังทำทำไม
อย่าทำ
ครับก็พวกเราเป็นสุภาพบุรุษบอยแบนด์นะครับ เราก็ต้องไม่ถอยอยู่แล้วครับ
ถูกปากหวานนั่นเนี่ย น่าสนใจมากนะครับสำหรับภารกิจของน้องๆในครั้งนี้นะครับแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าอย่าดูจนเพลินนะครับตอนนี้โหวตเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะแชทมาคุยกับเขาก็ได้นะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับตอนนี้ไปชมภาพครับว่าเขาจะไปพิสูจน์ความกล้าหาญกันยังไงครับ
เย้ไปเที่ยว เฮ้ยสวยมาก
สวัสดีสุภาพบุรุษบอยแบนด์ทั้ง 8 ท่านนะครับวันนี้ผมนะครับพี่มิ้วนะครับจะขออนุญาตเป็นไกด์หลังจากที่ดูสัตว์น่ารักน่ารักมาแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นเสือสิงโตนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็เป็นการให้อาหารสิงโตนะครับ อาหารที่ให้ก็จะเป็นไก่สดนะครับกับเนื้อวัว
โอ้ตัวใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่า
ต่อไปก็เป็นการฟีดอาหารสัตว์ดุร้ายนั่นก็คือเสือเบงกอลนะครับ
เฮ้ยจริงมันดูน่ารักเนาะ
เฮ้ย ออกมาออกมาจะกิน
น้องๆสุภาพบุรุษทั้ง 8 ท่านนะครับถ้าสมมติเนี่ยจะให้น้องๆเข้าไปฟีดอาหารด้านในเนี่ย กล้าไหมครับ
กล้าครับสุภาพบุรุษอย่างพวกเรา
ที่หมายถึงว่าให้ลงไปเปลี่ยนตัวตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
จัดให้ครับจัดให้
พูดเล่น
ผมไม่ได้บอกอะไรนะครับ ขอถามอีกครั้งนะครับว่าน้องกล้าไหมสุภาพบุรุษทั้ง 8 ท่านเนี่ย
กล้าครับ
กล้าครับ
เป็นไงล่ะตอนแรกฮีโร่ทำท่าดีใจบอกไปเที่ยว
ไปเที่ยว
สุดท้ายเป็นยังไงฮะสุดท้ายเป็นยังไง
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้เลยครับแต่พอสักพักก็เริ่มเอะใจละว่ามันต้องเกี่ยวกับสิงโตเสือแน่นอน
แล้วฟิล์มแล้วครับตอนแรกที่เขาถามว่ากล้าหรือไม่กล้าเนี่ย รู้สึกยังไง
ก็คิดว่ามันต้องโดนแน่ๆเลยครับ
ดูหน้า
ตายแม่นมากภารกิจของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะให้น้องๆทั้ง8คนนะครับนำอาหารเข้าไปให้เสือแล้วก็สิงโตที่ดุร้ายครับ แต่ถ้าเป็นผมนี่ ผมไม่เอาด้วยแน่นอนฮะ เพราะว่าเสือสองตัวมันอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ ผมว่างี้ดีกว่าไปชมภาพกันต่อดีกว่านะครับว่าความสนุกสนานแล้วก็ความกล้าหาญของเขาจะเป็นยังไง
หลังจากที่เมื่อเช้าเราเข้าไปชมการให้ feeding แล้ว ผมเลยจะมาฝึกวิธีการ feed ให้กับน้องๆทุกคนนะฮะให้ปลอดภัยที่สุดคืออย่าให้นิ้วหรือส่วนใดส่วนหนึ่งลอดมาจากตะแกรงออกมาด้านนอกนะฮะเพราะเสืออาจจะกัดนิ้วเราได้ พี่ขออาสาสมัคร2คนแรกนะฮะ ทดลองดูนะครับ
แต่ยังไม่ได้ไปเจอเสือใช่ไหมครับ
อ๋อยังครับลองจัดระเบียบตัวเองนะฮะว่าส่วนศีรษะที่สูงอ่ะเราจะทำยังไงอย่าให้ชิดมากย่อ
ต้องย่อช่วยนิดนึงใช่ไหมครับ
ช่วยนิดนึงขอสองหนุ่มต่อไปเลยครับ
ให้นูนไป
โอเคก็ขออาสาสมัครอีก2คน
ครับ
ต่อไปครับ
ลุย
เชิญครับ เชิญเลยครับ
ช่วยกันข้างหน้าข้างหลังข้างบนห้ามมีนิ้วนะห้ามมีนิ้ว
ครับโอเคครับงั้นของคนสุดท้ายครับ
ก็ด้านนี้
ผมด้าน
ได้ แล้วข้างบนก็ช่วยกันโอเคครับพี่
โอเคครับครับงั้นเดี๋ยวพี่มอบให้เป็นสิ่งพิเศษ
เฮ้ย
กรณีพิเศษเลยให้เรา
ไปไหนครับ
เดี๋ยวพี่พาไป
ให้ผมสองคนนะครับ
กลับมาให้ครบนะ
ไม่ต้องใกล้ชิดขนาดนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ อักกับแมทธิว ถูกหลอกให้ขึ้นรถไปแล้วเขาปิดประตูแล้วพาไปเลย รู้สึกยังไงฮะตอนนั้น
ก็ตอนแรกเห็นเพื่อนๆขึ้นไปก็คิดว่าไม่มีอะไรเห็นขึ้นมาแล้วก็ลงขึ้นมาแล้วก็ลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ลงเหมือนกัน
ถูกครับ
เอ๊ะอย่างนี้ก็ถือว่าได้เปรียบนะเราได้ไปเรียนรู้ก่อนคนอื่นเขาเนี่ย
แต่ถ้าได้เปรียบอย่างนี้ผมว่าเสียเปรียบจะ work กว่า
เสียเปรียบดีกว่านะฮะเสือพบสิงห์นะครับแหมผมอยากรู้นะครับว่า ต่อไปนี้จะเป็นยังไงนะครับเห็นบอกว่าแมทธิวกับอักนี่หน้าซีดมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปชมภาพกันต่อเดี๋ยวไปชมภาพต่อแล้วเขาบอกแดดร้อนเดี๋ยวไปชมครับว่าแดดร้อนหรือกลัวแน่นะ
ข้างนอกก็ได้ครับพี่ พี่ไม่ต้องใกล้ชิดขนาดนั้นพี่ครับ พี่มันจะขึ้นมาแล้ว พี่ไปเถอะ โอ้พี่ตัวใหญ่มาแล้ว เออเนอะ เดี๋ยวมวย มันตามติดเลยเว้ย ไปตัว พอแล้วมั้งครับได้ภาพแล้วมั้งครับเมื่อกี้ตื่นเต้นเหมือนกันนะ
สวรรค์ ของเราดีมากให้ไปผจญภัยแล้วมันกินขนม ไม่มีบ่งไม่มีแบ่งแล้วปล่อยให้ไปผจญเสือสิงโตสองคน ไม่ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
ใจด้วย ใจด้วยเก่งมาก
ตัวเปล่า
หน้าซีดเลยกลับมา
ปากเจอวันจริงสั่นมือสั่น